วันนี้รู้แล้วค่ะว่าจะต่อไปจะขอบคุณร่างกายตัวเองทุกวัน ชีวิตเราไปไกล เพราะขาสองขานี้ที่พาเราไป ไม่ไม่เคยรู้ว่าเอ๊ะเราควรพูดขอบคุณร่างกายเรายังไงเหรอเอ้าก็ทุกคนก็เหมือนกันนี่อะไรประมาณนั้นเราจะไปขอบคุณร่างกายร่างกายก็คือร่างกาย ทุกคนก็มีเหมือนกันใช่ไหมคะ
อืม
เหมือนมาโอเควันนี้อ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เอง วันนี้รู้แล้วค่ะว่าจะต่อไปจะขอบคุณร่างกายตัวเองทุกวัน ชีวิตเราไปไกล เพราะขาสองขานี้ที่พาเราไป ขอบคุณสมองที่มีไอเดียในการอยากจะทำธุรกิจไม่ไม่เคยหยุดนิ่งเลย แล้วก็มือสองมือที่ทำงานหนัก รู้แต่ว่าเราเหนื่อยนะมือเหนื่อยนะอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ยังต้องทำ
แล้วพอเราได้ทำเป็นไงคะ
ดีโอ้รู้สึกนะเริ่มเข้าใจมองภาพออกค่ะ ว่าเราควรจะทำยังไงกับชีวิตของเราต่อไป อันดับแรกคือตั้งใจจะดูตัวตัวเองก่อนนะคะ
อืม
ดูแลตัวเองก่อนเนาะจะทำตัวเองให้มีความสุข เราอยากจะทำแต่ว่าเราหาหนทางไม่เจอค่ะว่าเอ๊ะเราจะทำแบบไหน ตอนนี้คือรู้แล้วว่าเราจะทำแบบไหนเริ่มที่ตัวเราก่อนนะเรา
อืม
happy ทุกคนก็ happy